สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ FC ครับ มา EP นี้มีหลายคนบอกกับผมมาว่า ไอคนที่โดนเมื่อวานเนี่ยน่าจะเป็นไอโลนนะครับ มีคนบอกว่าไปทำร้ายร่างกายผิดตัวหรือเปล่า คนเขาจะไปทำไอโลนหรือเปล่าหรือไปทำผิด <laughs> อีอึ่งซวยหรือเปล่า เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปนะครับ ในการรับชมรับฟังนะครับ เท่านั้น FC ครับนะฮาฮาขำๆนะครับซีเรียส FC ครับนิทานของผมอย่ามาอะไรมากมาย FC ครับใครชอบดูเข้ามาดู ใครไม่ชอบดูผมก็ไม่ได้มาบังคับว่าอะไร ผมไม่ได้มา feedback อะไรมากมาย FC แต่วันนี้นะครับมี FC นะครับนะ เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ตั้งคำถามมาเยอะมากเลยว่า เมื่อวานเนี้ยที่อึ่งขยะโดนอ่ะจริงๆอ่ะเขาต้องการที่จะทำร้าย ไอ้โหลหรือเปล่าทำผิดตัวหรือเปล่า นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับน่าจะทำร้ายผิดตัวหรือเปล่า นะครับไอ้คนที่ทำนั้นก็นะครับนะรับงานมาผิดหรือเปล่า เขาสั่งให้ทำงานทำไอ้โหลนนะครับนะ ทำร้ายผิดตัว <laughs> อึ่งขยะซวย หรือเปล่านี่เป็นการตั้งข้อสันนิษฐานนะสิครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นมันนะหรือว่านะน่าจะเป็นมันนะสิครับ <laughs> ไอ้คนที่รับงานก็โอ้โหรับงานผิดหรือเปล่า เขาให้มึงไปทำไอ้โล้นนะครับ FC ครับไม่ใช่ให้ไปทำ อีอึ่งขยะอึ่งขยะซวยครับแล้วแม่งเสือกไปศาลตรงกันด้วยทุกท่าน นะ เสือกไปศาลไคฟงแม่งตรงกันด้วย FC ครับแม่งซวยจริงๆเลยอึ่งขยะ หยอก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  แหมผมก็หยอกพี่โล้นหน่อยนะพี่โล้นก็จะไปซีเรียสสิ มีคนเขาอยากให้พี่โล้นโดนนะจริงๆอ่ะ จริงๆอ่ะ
คือเรา
นะสิครับ มันมีคนอยากให้พี่โล้นโดนเนี่ยมันคงทำผิดตัว นะครับ คงทำผิดตัวก็ไม่เป็นไรสิครับผิดตัวไม่เป็นไรครั้งหน้าก็ต้องระวังครับไปไหนมาไหนก็ต้องระวัง ไอ้ผมเนี่ยนะครับนะ ก็ไม่สนับสนุนความรุนแรงหรอกครับแต่ว่าบางครั้งบางข่าวแหละ ไอ้คนที่มันปากมันเป็นอย่างเงี้ยมันก็ต้องโดนสักครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ชอบไม่น่าทำเขาอะไรขนาดนั้นนะครับ บางคนก็บอกว่าเอ้ยได้โดนสักบ้างสักทีนึงอะไรเงี้ยเพื่อมันจะได้เข็ดหลาบ จริงๆแล้วผมก็นะครับไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับนะแต่บางคนอ่ะมันที่จะต้องโดนอ่ะมันควรจะต้องโดนอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้คนที่รับงานแม่งตาถั่วรับงานผิด นะครับไป <laughs> เขาให้ไปทำไอ้โล้นนะพี่ครับ ให้ทำไอ้โล้นนะครับเลือกมันทำไอ้อึ่งขยะทุกท่านครับปวดหัวหัวจะปวดนะครับพี่ครับ หัวจะปวด นะครับหัวจะปวดนะสิครับนะไม่แน่คิวต่อไปอาจจะเป็นโลนก็ได้นะ เมื่อวานนี้มันน่าจะเป็นไอโลนะ ถ้าเป็นไอโลนะกูจะเฮลั่นเลยนะ จริงๆนะเพราะว่าเปโลนี่กูผมจะเฮลั่นเลยแล้วไอโลนแม่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะนิทานเรื่องนี้ จริงๆนะ คิวต่อไปอาจจะเป็นมึงก็ได้มึงไปไหนมึงก็ต้องระวังนะนี่กูเป็นห่วงนะนี่เป็นเรื่องเป็นห่วง ไปไหนมึงก็ต้องระวังนะทุกท่าน เพราะว่า ขนาดข้างทรงข้างศาลมันยังกล้าหลกกล้าทำขนาดนั้นมึงก็ต้องระวังขับรถขับลามองซ้ายมองขวาให้ดีระวัง10 ล้อจะเอาไปกิน นะเพราะฉะนั้นมึงอ่ะไปไหนมาไหนต้องระวังนะคิวต่อไปอาจจะเป็นมึงก็ได้นะโลนมึงเชื่อก็ดีว่ามึงศัตรูเยอะเหมือนกัน มึงศัตรูเยอะไม่แพ้จากไอ้อึ่งขยะเลย นะ สร้างศัตรูไว้เยอะ นะครับคนก็เกลียดมึงเยอะ FC ก็เกลียดเยอะ คนไม่ชอบมึงก็เยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ มึงไปไหนมาไหนมึงก็ระวังนะคิวต่อไปอาจจะเป็นมึงก็ได้นะ อันนี้เป็นห่วงนะอันนี้เป็นห่วงนะ <laughs> ไหนสิ เมื่อวานเราคิดดูนะ ถ้าเป็นไอ้โล้นหัวของปูดอ่ะ เพราะมันไม่มีผมอะไรเลยสิครับ มันไม่มีผมอะไรเลย ลองคิดดูว่าถ้าเป็นมันขึ้นมานี่สิเอ้ย ผมไม่อยากจะพูดเลยว่า มันจะอะไรยังไงมันจะออกมาแบบรูปแบบไหนผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมายังไง จริงๆนะ จริงๆผมยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมายังไงจะออกมารูปแบบไหน นะครับทุกคนผมว่าแบบก็เป็นห่วงนะก็รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน นะครับ รู้สึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ นะเป็นห่วงตัวเป็นห่วงว่ามันจะไม่โดนนะ <laughs> สิมันจะเป็นห่วงมันจะโดนนะเป็นห่วงว่ามันจะโดนช้านะครับไปโลน นะครับวันนี้ก็ออกมานั่งเห่าหอนนะครับนะออกมานั่งเห่าหอนออกมานั่ง บ้าน้ำลายนะครับนะ คนมันบ้าน้ำลายอ่ะ มันก็จะบ้าน้ำลายอย่างนี้สิครับคอนเทนต์นะ เอาเป็นว่าเมื่อวานมึงไปทำอะไรศาลสากล เอาอย่างนี้ดีกว่ามึงไปทำอะไรศาลสากล ฮะ มึงไปทำอะไรศาลสากล นะครับไปตามเรื่องเจ๊หวีเหรอ เรื่องของมึงไปถึงไหนเนี่ยกูถามหน่อยเรื่องป่ามงเรื่องป่าไม้สวนยางเนี่ย เรื่องลิขสิทธิ์ไปถึงไหนแล้ว กูถามมึงหน่อยสิ ฮะ มึงทำอะไรเคยเป็นชิ้นเป็นอันมึงป่ะ ฮะกูถามหน่อยว่ามึงทำอะไรเคยเป็นชิ้นเป็นอันมึงป่ะ นะครับ แล้วเรื่องราวไปถึงไหนแล้วกูถามว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้ว นะตามเรื่องเลยดิ ไม่ใช่ของเงิน FC หลังบ้านอ่ะเอาค่าน้ำมันอ่ะ ไหลพระนครมันก็ถามอยู่ไอ้ไหลพระนครมันก็ถามเรื่องสวนยางน้อยเป็นไงสรุปยังไงไปถึงไหนแล้ว เรื่องปลาวงเรื่องปลาแหว่งไปถึงไหนแล้ว นะ เห็นไหมครับสิครับไอ้นี่ทำคอนเทนต์นะครับมันไม่มีอะไรจริงเลย นะครับผมถามไว้ว่ามันมีอะไรจริงบ้างผมถาม FC หน่อย ไม่มีอะไรจริงเลยแม้แต่นิดเดียวครับทุกคน นะครับ นะเพราะฉะนั้น FC ครับวันนี้นะครับผมบอก FC เลยว่า สิ่งที่โลเนี่ยมันทำเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน สิ่งที่โลมันโดนน่ะ เมื่อวานก็โดนตีนพิเศษเรื่องชาวบ้านเขาโดนตีนเขาให้นะครับ ก็สมควรให้โดนนะเสือกทุกเรื่องมึงอ่ะ มึงไปตามเรื่อง ลิขสิทธิ์หน่อยแล้วก็ไปตามเรื่อง ส่วนอย่างน้อยหน่อยไปตามหน่อยเหี้ยแล้วลงชื่อร้องเรียนมาเนี่ย นะกูถามไปดิ นายสี่ครับเมื่อวานนี้สี่ครับผมคิดว่าไอ้คนที่รับงานไม่รับงานผิดนะครับนะผิดตัวครับ แล้วก็รับงานมาให้ทำไมโลนะครับเสือกไปรับ อึ่งขยะอยู่ในเหตุการณ์พอดีอึ่งขยะซวยครับ อึ่งขยะออกมาก่อนนะพี่ครับนะ ซวยเลยสินะไอ้คนที่ทำนี่แม่งก็โอ้โหมึงรับงานมาไม่ดูเลยนะครับเขารับงานเขาให้มึง รับงานไอ้โล้นหรือเปล่ามึงไปรับงานมาผิดโอ้กู นะ เนี่ยเหนื่อยใจเลยสิครับเจอคนประเภทนี้ผมเหนื่อยใจเลยนะครับนะ ไม่รู้จะเอา คำไหนมาพูดดีทุกท่านนะครับก็ มารับงานผิดหรือเปล่านะครับก็ลองไปเช็คกันดูนะ นะ นะ <laughs> ยิงขยะแม่งสวยหรือเปล่า นะนี่ขำๆนะ จริงๆเมื่อวานนั้นจะเป็นไอโลนนะโหเดี๋ยวลองคิดดูเป็นไอโลนนะหัวโนแน่ครับเพราะผมมันไม่มีหัวมันล้านๆในนิทานเรื่องนี้มันไม่มีผมลองคิดดูถ้ามันโดนไปนี่แม่งพังงะเลยนะบักเขาให้โอ้โหเวอร์เลยนะพี่ <laughs> เวอร์เลยนะครับ นะอาจจะวิ่งรอบศาลก็ได้นะ ช่วยด้วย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 ครับช่วยด้วยครับ นะโอ้โหดีนะพี่นะเป็น เหนื่อยใจครับเหนื่อยใจนะโอเคนะครับพี่ครับนะเป็นเพียงแค่ขำๆนะครับนิทานนะครับ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับเป็นเพียงแค่อาจารย์นิยายนะครับพี่อย่าไปซีเรียสมากมาย นะครับทุกคนเนาะโอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไลน์นะครับนะ